นางมาน้อย ฮะ
อย่านางเอ้ยนี่โอ้พี่น้องเอ้ย อืม
ต่ออันนี้แหละไผไผบ่ นั่นน้ำเบิดเลยมาเปิดไผเลย บุญแต่บ่อันนั้นใช่ไหม
มันจะมันบ่ชัดเนาะ
งัวเข้าในนี่หันเฮ็ดบ่หัน
อืมเจ้าต้อง
มีงัวตัวหนึ่งนะนี่นี่
เจ้าลงอัดอีกแล้วนี่จะหน่อยนี่ ทางนี้
อืมบ่อัดก็บ่ได้
เข้าอีกคือเก่า
เข้าอีกนะแต่นอนมันก็มาเข้าแล้วนี่
อ่า
วานนี้มันเข้านะหันวานนี่ วานนี้เบิดเลยจนมันเบิดเลยพี่จังพัก้นั่งอยู่ในนี่นี่
นี่แล วพี่น้องเอ้ยอยู่ผู้เดียว อยากแกงหน่อไม้ก็แกงกินเองพุ่นน่ะ
โย่ไผสิมาแกงให้ฉัน
อ้าจังหาลูกหาเมียน่ะ
แต่เมียอยู่ในนี่ก็ค่อยในแกงชูเมียกินน่ะ
หันนะ
อัน
ค่อยปฏิอำไปยังอีกเลย
ยากอีกแล้วอันนี้ อ้าวโอเคพี่น้องทักทายสบายดีบัดสุขุสุคนเด้อพี่น้อง มาหาตุจานพี่น้องเลยเนาะโอ้ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนจ้างสิตกอีกละพี่น้องเอ้ย ปอติดตัว พูดเพิ่นกับพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นแปลงไหลแปลงอันนี้เพิ่นบ่แปลงหัวบ่ตุจาน อ้าพุ่น
บ่ ต่อชายไผ่
คนน่ะมันจะต่อสายไฟเฮ็ดเอง
ชายไผ่ขาด
เฮ็ดเองเลยเนาะ อ้าตัว
หัวเข่าชวนเห็นบ่บุญเบิดอย่างนี้
โป ตัว
อยากให้อยู่ในนี่นั่นกับหัวนี่โอ้ด
เข่าจนมุ่นเบิด
กระดอก
ปาติดตัวโอ้ เอาพี่น้องเอ้ย เราตู่จานจะให้งัวอยู่เด้มันเข่าไปมุ่นนุยปุ้ยสวนของปลูกเครื่องพัง
วานนี่บูเขานะฮะนั่นแล้วเลยนะมาบูเขาพี่
ฮะ ปาตัว
หัวตัวนี้
อ่าอย่างมาหาตู่จานพี่น้องเอ้ย โอ้ประตูคอกไก่ตู่จานมันธรรมดาปุ๊ ใหญ่ๆ อ่าเพิ่นปลูกในไร่ในนามีต้นตาล แคมหัวนี่หลายต้นตาลเนาะพี่น้องเอ้ยตัวสุดเลย ตัวเราเป็นคนมักปลูกพังเลยพี่น้อง อ๋อ ต้นตาลทางนี้ก็ได้ผู้ โอ้ นี่กาบหน่อไม้ผู้สาวมา หาแกงมื้อนะ เนาะตุจาน โอ้ผู้สาวผมมาแกงหน่อไม้ชูกินอีกมื้อนี้เนาะ
บ่แกงเองได้มันนี่ได้
แกงเองบ่
ต้มอยู่เดี๋ยวนี้อยู่ในหม้อหัน
ปาดตัว
มานั่นแหละชุมสนุกกับ อันชุมนั้นมาหากระเมือนี่
กินนี่
เออมาวางคอย อันนี้หน่อไม้นี่แหละ
โอ้เปิดมาแต่เช้าเนาะ
ทับหน่อไม้ เจ้าแกงนี่ อืมเขามาแต่เช้าเลยเขาเมื่อเลยเด้
โอ้
อืม
โอ้ยพี่น้องอ๋ออ๋อทางเข้าทางนั้นก็มีนี่เนาะ
ยังนั่นน่ะ
เออเอา
เอาแล้วพี่น้องเอ้ย พอแผ่โค้งมาพี่ไปนี่ เอาเอามาหาประตูอยู่พี่บ้านนี่ นี่แหละพี่น้องเนาะอยู่เฮือนของเพิ่นก็ได้ อันนี้ก็คอกไก่คอกจังอยู่ในตาราง โอ้ไก่ หลายแท้ได้พี่น้องไอ้ไก่เราแต่ว่าเราบ่ได้ขายจักเทื่อ อือโอ้ โอ้ต ให้บ่ขึ้นบ่ตุจานให้บ่ขึ้นบ่ตุจาน
มาชื่อเรามาให้เลย
ตุจาน
ฮะ
ให้บ่ได้ขึ้นบ่เจ้าเฮ็ดคอกอยู่นี่นี่
ว้าวเจ้าก็มาชื่อกาแฟมากินแล้วอ่ะ
โอ้
ซื้อมาอยู่กับเพนะ
บ่ได้กินกาแฟเท่าไหร่มื้อล่ะ ถือว่าล่ำห่อนี่แหล้วกาแฟก็ได้ตุจานเด้ มัน
ซื้อมาให้กินดาวห่อก่อนสิ
มันแพงเด้กาแฟน่ะ ว่าถามเป็นชบรถ ชบใหญ่ๆน่ะแพงเลย ฮ่าตัว
ไปเบิ่ง
บ่ได้กินกาแฟหลายมื้อเลยตุจานวะ
เอากาแฟแล้วกิน
ฮ่าตัวต้องได้กินคุมื้อบ่ตุจาน
เงียบแล้วนี่
ฮะ
กาแฟต้องได้กินซุมื้อบ่
เมื่อเช้านี่
เมื่อเช้านี่
อืม
ฮ่าตัวผู้ ต้มหน่อไม้เครื่องหม้ออะยะบ่ฮะ
บ่หน่อไม้สี่ยอดหนึ่งดอกของที่เฮ็ดกินผู้เดียวนี่
สามสิกิน โอ้เอาน้ำส้มและกาแฟกะล่ำห่อนี่แหละอ่ะ
อืม
อ่าแม่น
ใส่กินไป โอ้ตอนบ่ายยังสิไปอันนั้นเปลี่ยนเข้าซะก่อนยังสิไปชื่อ อยู่บ้านเวียดนี่
โอ้
เดินไปก้อน
เอาแกงหน่อไม้ก่อนเด้อ
อ๋อพี่น้อง
อันนั้นไหนมันก็ได้นั่งแล้วมัน
เอาเอา
มันบ่มีเวลานั่นได้ไหน
แกงแกงมื้อนี้มาเบิ่งตัวจานแกงหน่อไม้เลยมื้อนี้
อืม เราจะใส่ยังไงดิ
แม่น มาเบิ่งมาเบิ่งพี่น้อง
เคยแกงอยู่บ่ประตู
โอ้ยมันก็สุดยอด
นับบุกถ้วนแล้วเนาะ
สุดยอดเลย
แกงหน่อไม้นี่
อื
อ๋อตัว
ม
โอ้ ฝนตกมันบ่หัวบ่ตัวจานนี่บ่หัวดอกเนาะมันเป็นร่อนเทิงเนาะ โอ้หัวดอก ไปบ่จ้อยออกไป อันนี้คือยานาง
จะนางมาน้อย ฮะ
ยานางเด้นี่โอ้พี่น้องเอ้ย อืม
ต่อนี่แหละไฟไฟบ่ นั่นน้ำเบิดเลยมาเปิดไฟเลย บุญแต่บ่อันนั้นใช่ไหม
มันจะมันบ่ชัดเนาะ
งัวเข้าในนี่หันเฮ็ดบ่หัน
อืมเจ้าต้อง
มีงัวตัวหนึ่งนะนี่นี่
เจ้าต้องลงอัดอีกได้นี่จะหน่อยนี่ ทางนี้
อืมบ่อัดก็บ่ได้
เข้าอีกคือเก่า
เข้าอีกแล้วแต่นอนมันก็มาเข้าแล้วนี่วานนี้มันเข้านะหันวานนี่
อ๋อ
วานนี้เบิดเลยจนมันเบิดเลยพี่
อืม
นี่แล
ยังพัก้นั่งอยู่นี่นี่นี่
วพี่น้องเอ้ยอยู่ผู้เดียว อยากแกงหน่อไม้ก็แกงกินเองพุ่นน่ะ
โย่ไผสิมาแกงให้ฉัน
อ้าจังหาลูกหาเมียน่ะ
แต่เมียอยู่ในนี่ก็ค่อยในแกงชูเมียกินน่ะ
หันน่ะ
เอาแล้
ค่อยไปชี้อำไปยังอีกเลย
ว
ยากนี่แล้วอันนี้
เมียก็นอนเบิ่งโทรศัพท์
โอ้เมียเอามา
เดี๋ยวน้องโทรศัพท์เฉย
นอนเบิ่งโทรศัพท์เฉย เอ็ดพูนเปิดไฟแล้ว
บ่ได้ครับ
อ่า
เฮ็ดให้น้ำอ่ะ
เปิดหน้าบ่ตัวจาน
บ่เปิด อันนั้นบ่
เปิดไฟซื่อๆบ่ โอ้โตพูดหมักม่วงเรา แห้งเรียบร้อย
มัน เมีย บ่แม่นเมียดอกชัดตู้
ศัตรู
ศัตรู
อืม
บ่แม่นเมีย
บ่
อ๋อสวิกน้ำ น้ำออกแห้งแท้นี่
อืม
แห้งแท้น้ำนี่
แต่แห้งอยู่
ปอตาดตาด
เมียนั่นแต่มันมาแล้วมันบ่ได้อาบนะพุ่นน่ะมันว่าน้ำสกปรก
มี
มันอาบลงนี่อันนี้ปูเมื่อกี้นี่นะ
เอ อ น้ำอยู่พุ่นน่ะน้ำสกปรก
น้ำสกปรกอยู่โอ่งนั่นอยู่ห้องน้ำนะเออ
น้ำฝนไหน โอ้
วัดเฮือนมันนั่นป้าขี้วันนี้ อัน น้ำช่างวันนี้มันก็กินอยู่หันมานี่นั่นบ่กินน้ำมัน
อืม
อันไปตักในช่างนี่ก็ดีน้ำอันนี้ก็บ่กิน
อืม ตั้งแต่ซื้อมากิน
น้ำฝนนี่ก็ดี ได้ชื่อมากินแพ็คหนึ่งสามสิบพันชื่อมาให้มันต่างหากนะ
โอ้
อืม
ที่ว่าอย่างเมียนี่นั่น
ขาเดียวเต็มเนาะ
มันบ่แม่นเมียอันนั้นดอกเมียศัตรู
อืม
เออ แค่อัน กระโตเฮือนมันนั่นห้องน้ำข่อยหันยังใหญ่กว่าเฮือนมัน
โอ
ยังชาติกว่าเฮือนมันอีก
้
อืม
มันยังโกงความเว้าอยู่โอ้โห อ่า มันคน
ต้นตาลต้นนี้ลายเด้ ปลูกไว้ลายอีหลีต้นตาลก็ได้ จะหน่อยเขาก็มาซื้อก้านอีกแล้วตุจานเนาะ
มันยัง
ต้นตาลนี่แหละ
เออ
เป็นเงินเบิดเนาะเนี่ยนี่
ซื้อขาย
เออ เงียบบ่ตุจาน
นี่เอา
อืม
นั่นแหละ ตำมันก็ นะ
นานแดกเนาะ
บ่ก็แลกไว้ดอกครับ มันบ่แช่ได้ตำ มันเป็นนั่น
เออ
นางอันนี้นะ จักออกแล้วบ่จัก
ตรงนี้เอาคุณ แกงหน่อไม้ อืมเนาะ อยู่ผู้เดียวคือจะกินแกงหน่อไม้แกงกินเนาะตุจานเนาะ
โอ้ยว้าวของบ่พอเท่าไหร่แกงกินนั่นแหละ
สิยะ
ของบ่
เขา
ยังแกง
มียากบ่มีอย่างเนาะกินง่ายๆโอ้
เป็นอยู่แกงกันอยู่ว่ามันเพิ่นสิบ่เป็นแกง
สิยะยังแกงหน่อไม้เนาะอืมแต่
นะครับแกงกินของเฮาก็เป็นแกงอยู่แต่เมียนอนอยู่ครูอยู่นั่นนี่ก็ยังเฮานี่แกงสู่กิน
อืม เออแต่
แต่สิไปว่าฆ่าเพียงอันนี้นะ ฆ่าไปฆ่าแนวแกงหน่อไม้นี่
<laughs> เออ
โทรศัพท์มันบ่ได้เอาขึ้นมาใช่บ่
อยู่ลุ่มบ่
เจ้าวะ
อ้าว
แม่นบ่ในเรื่องอะไร
ฝน ฝนนี่ใช้ตัวจาน
คือบ่มีนะ
บ่มีบ่บ่มีแล้วเอาขึ้นมาแล้ว
ฝนตกค่ำนี่จะลืมปลาเป็นพุ่นนี่
โอ้ยมันก็ บ่ลืมแหละ คงจะโทร มื้อนึงจักสิแม่น
จักสาย นับบ่ถ้วน
เท่าใดอืม
อืมโตใกล้ๆบ้านห้วยเมาลัดมาทางนี้เนาะ
เอาอันนี้หลังเพื่อนเขาเห็นบ่หันหลังเพื่อน
ราชธานี เอ อโต โค้งมาทางนี้ซื่อ
ก็นอนกันเทียงหลังนี้ก็นอนหลังนี้ก็นอน
ทางนี้ใกล้ๆอ๋อใกล้ๆพี่น้องเอ้ย
หลังทาง เข้ามาผมก็นอน
เออ
นั่น หลานนี่ก็นอน
ต่อกันเนาะ
กลางคืนมาแล้วไฟหุ่งอยู่คู่เที่ยง
อืม
ว่าอะไรฉัน ยันไปชังเลยอยู่ในนี่นะ
จะ สะดวกแน่นอนแบบ คักขนาดเนาะ อืมโต
จังสบายเลย
แม่น
นั่นแหละวันนี้นั้น
มัน
มีพวนต้องการนั่นแนวลิ้นเฉานั่นมาลูเดอร์มาเอาน้ำข่อยนี่
นะ ต้องการแนวดินซาว
เออแนวลิ้นเฉาของเครื่องลิ้นเฉาว่าฉันจะไป
โอ
มาโลดหับป้ระกันพันเปอร์เซ็นต์โลดเครื่องนี่
รับประกันพันเปอร์เซ็นต์
เออคอยจ่ายออกดีนี่นั่นอืม
โอ
แปลว่ามาบูชากับแม่นมาเอากับแม่นนั่นอันราคามันนั่นล้านหกแสนห้าสิบห้าพันใครต้องการรับประกันโลด
้ ด้าน
บ่โตนน้ำบ่อนั่นบ่เอาจะกีบอีก
ละ
อันเครื่องอันนี้นั่น
ปอดโต ถ้า
คอยสิจ่ายออกเดี๋ยวนี้นะ
ถ้าบ่มานำน่ะบ่จะกีบ
หืมบ่นักจะกีบโลด้
โอ โต ล้านหกแสนหกสิบห้าพัน
ห้าสิบห้าพัน
ห้าสิบห้าพัน
อืม
อ่า
ล้านหกแสนห้าสิบห้าพัน
โดยโดย
ตามเหตุมันเลยได้นี่ได้บ่แม่นว่าเอาอันเออ
ตามฮีต เครื่องดินสาว
เครื่องลิ้นสาวชะนีว่าฉันจะไป
ชะนีติ
โอ
ชะนี
้
ชะนีใกล้ไม่พักบ่
บ่มันบ่ถึงขั้นนั้นดอกบ่ถึงขั้นไกลไม่พักดอกครับแต่มาโลดฉันได้ใช่แล้วมันได้อยู่จากนี้
โอ้
โอ้เสือกผูกกับบ่อยู่
เออ
เขามาหาถึง
<laughs>
แล้ว
บ้านเนาะ
เขา เขาท่วงมาแล้วเขาเขาว่าว่ามันเป็นน้ำมันนี่นะเมียเมื่อนี่
โอ
ชะนีอันนี้ทีนี้อันกาพึ่งห้างเขาว่า
้ กาเพิ่งห้าง
อืมกาพึ่งห้าง
เอาแล้ว เขาเอาไปมันสิบ่เมื่อยบ่ตุจานบัดเขาเอาไปนะ
เอาเมื่อเมื่อไรเสียได้ฉัน
นั่นน่ะ
อย่างนั้นแล้วเขายันเขาบ่
คงจะได้อยากเอาไปลิ้นเฉานั่น
โอ
เอาไปเล่นซื่อๆเนาะ
้
ได้เชิงมันแล้วก็ยา
โอ
อืม
ชวนวันเพียง
้ จักแล้วแบบนั้นเนาะ
อืม
ถ้าว่าอยากเอาเป็นครอบเป็นครัวนี่ก็เขาก็คิดอยู่เด้ มายันเมื่อยอีกเด้
เออจักแล้วนำบ่ฮับมันนั่น
เออ
ว่าอยากเอาเป็นครอบเป็นครัวกันตัวนี้นั่น
บ่ฮับเนาะตุจาน
กาพึ่งห้างนี่เอาโลดแล้ว
ถ้าว่าเอาให้มาน่ะมาเนาะ
กันแน่ว่าได้ใช้มันแล้ว
อ๋อโต
มันสิอยู่ในหีบมันกระดอนออก
อ๋อโต
อันคนผู้นั้นนั่นว่าชื่อนี่แหละ
อืม
แกงหน่อไม้มะเขือ
อืม
อืม
เก่งน้อย จะเป็น เหมือนกัน
เพชรกับบรินั่นจักเป็นจังล่างก็
คือสิเน่าเบิดเลยเนาะ
เน่าแล้วมันเน่าแล้วคง
เพชรดิบ
ชื่อมาตั้งแต่ เบาแล่ชื่อมาให้มักเพชรอันนี้ก็ดีบ่แม่นคนชื่อได้
เออตัวเนาะ
ช่างว่าแล่เอ้ยชื่อมักเพชรมาให้เราก็ชื่อมาให้ จะขึงจะง่ายแล้วแล้วตั้ง ที่เขาเป็นเดือนแล้วคงกินผู้เดียว
ใส่ตู้ไว้เนาะ
อืมใช่ตู้
สั่นให้เน่าแต่เหิง
โอ้ยกับบ่ใช่ตู้มันก็เน่าหมดแหละ
อืม
มันไปแต่หึงเนาะเอาเสร็จ
เมียนอนอยู่ในเฮือนนี่ ก็ค่อยนี่แกงให้กินนั่น
สู้กินเนาะ
เออ ปัจจุบันเพียงถามเบาแหล่เบาแหล่นี่มาถ่ายทอดนั่นเบิ่งคนแกงหน่อไม้มื้อนั้นก็ดีเล่านี่ชื่อมาพริกมาให้ก็ดี
บาดตัว พูน
ลูกเอาหน่อไม้มาตั้งแต่พุ่นบ้านหัวเมืองพุ่น
อืม
ลูกชาย ไม้แกงนี่ก็แกงแล้วก็เขากินเมียน่ะนอนอักล่าอยู่หันเบิ่งโทรศัพท์ มันเมื่อยเบิ่งแล้วมันก็โก้ยลงมาก็มันก็กินนั่นแกงหน่อไม้ค่อยแกงหั่นแหละ
โอ
ปานนั้นโอ้ยจังชั้นจังชี้แม่เฒ่านะโอ้ยแต่พ่อว่า
้
อันพวนผัวเก่ามันตีจนว่าแควหักนั่น
อืม
แม่เฒ่าถึกแน่นั้น มักแน่นั้นเด้
อืม
ยังขึ้นฮอดมันอยู่แล้วหมอนั่นหมอตีลูกเราน่ะ
อืม
แต่เพราะว่ามันตีมันตายจะก็ใครแน่จังวะ วันที่ชมน้ำหน้ากันก็ไม่เท่านะ โอ้ยความคิดนั่นไหน ว่าพูดมาหาเฮาไก่ก็ให้เงินก็ให้ชิ้นเชื่อผ้าแพรก็ให้ผ้าห่มก็ให้ เออข้าวกินก็ให้บ่มัก คนแนวนี้แนวนั้นว่าโอ้โห คุณจะว่าแหละ เออ
อืมตัวเนาะ
คนแนวใดเด้มักมักก็มันตีอันลูกเช้าอันแควออก จนมีแควน่ะหนักมักแน่นอนไม่เท่านะ
อืม
บ่บ่มักดอกว่าโอ้ยคนนั้นแพงลูกแพงเต้าเรานั่น โอ้ยคนจะไปบ้าทาสมันเอาอีกขนาดนี้ให้ให้มันตีไม่เท่านั่นจนว่าตายคืนพุ่น คนคน เบื่อมันไม่เท่าว่าแบบนั้น
อืม
คอยประเทศเพียงกับลูกแล่นเมื่อ แน่นั่นแน่นี่โอ้ย เอาไปมาให้เขาโทรถามฮอดบ่ ฮอดบ่หับฮอดโทรศัพท์เขา ปัดโทชาติมันงาม
อืม
อืม
ให้ล่ามไปหากับล่าเนาะ
ด่าฮอดล่ามเคยบ่ฉัน
บ่จัก จักความฮดไปล่ามก็ได้
เออ ที่ว่าได้ใดฉันจนบ่จักไป
อืม
บ่กล้าไปแล้วล่ามก็ได้
เออก็บ่จักไปย้อนนั่นโตนั่นแหละด่าเขา
อื ม
โธ่ แม่งขับ ด่าเห็นได้ล่าม
อืม
ใช้ชื่อวังคองจนจ้างเป็นเท่าได้ล้าน
อืม
จ้างเขาวันอันนั้นนั่น
เปลี่ยนบรรยากาศ
โอ้ย พ่อว่า
พี่น้องเอ้ย
ชัดค่อยหึนอันกับไม่เท่าแบบนั้นน่ะ
แบบนี้วิถีชีวิตของตู้จานเพิ่น
บดนี่วิธีนั่น
แต่ละมื้อ อ่าต้องลุกมานึ่งข้าวนึ่งน้ำกินแล้วก็เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเองแบบนี้
เฮ็ดพี่ชัง
โอ
หนึ่ง้เข้าชุกเลยก็ไปนอนเบิ่งโทรศัพท์
ก็
อืม
อ่า
อ่า เอาเพิ่นเฮ็ดกินมันผัวเฮ็ดให้ออกกิน
สาเหตุ ตุจานสาเหตุที่อยากได้เมียก็แบบนี้แหละเนาะตุจานเนาะ
อืม
มาให้จู้ให้กินนี่แหละเนาะหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำเปลี่ยนกัน
ยังบ่พอใจอยู่โอ้ยหิไปอีล่ะเอ้ย
อืม
ไปใช้บ่อนั่นมันตีนมันเตะปากแขวออกนั่นทุนี้กัน
อืม
ว่าถูกถอนจังว่ามันเอาอีบัดนาเนี่ยมันตายคืนโลดกว่า
อืม
แขวจนมันบ่ให้มันยังจักเล่มทางเทิงมันน่ะอันนี้มันยังพอได้ย่ำอยู่ เตะมันก็คัก
อืม
ที่ไป <coughs> บ้าอยู่ทาดพุ่นให้ผัวมันเตะมันน่ะจะมันตายคาตีนมันพุ่นบัดนี้นะ
อืม
เพียงมันก็เรียกก็รอดแท้อีอันนี้นั่น
เดือดจริงๆเอาตู้ก้อนเดือดแล้ว
อืม
อืม
เฮาน่ะมันบ่มัก บ่มักเฮาบ่เตะ
อืม
กันเตะน่ะเกินมันมักคัก ลูกอีนายนี่มักแบบชี้มักเตะ
มา
อืม
เนาะ
แบบนี้เนาะ
คันแพงบ่ฉันจังซั่นจังซี่น่ะมันบ่มัก
เขาบ่มักแบบนั้นเนาะ
บ่มักเด้มันบ่มักแน่นอนน่ะ
อื ม เขามักชะ
จังว่าแม่เฒ่าว่าลูกเคยแน่นี่ก็เอาให้ เอาให้แนวใดเอาให้อันมันบ่เตะ กันคือผู้เก่าน่ะมันเตะว่าทบมักคักอหลีอันนั้น เอาโก้ย
อืม
ยัดดมหัวหำ ไม่เท่ากับอันลูกเคยแบบนั้นน่ะ ของมักแน่นั่นเด้
อืม
เฮาน่ะบ่เตะบ่ตีบ่ให้บ่ด่าบ่ฆ่าบ่ตีนั่นบ่มัก ลูกเคยแน่นี่นั่นแต่คือลูกเคยอัน เชิงเตะเชิงตีนั่นโอ้โก้ย
คนปลาพี่น้องเลย แล้วคนน้ำจะนาง
เท่าดมหัวหำมันนั่นน่ะ เอาโลดไม่เท่าเอ้ย เอาลูกเคยว่านั่นน่ะผู้ดีกัน กับไม่เท่านั่น
อ๋อ
เรียบร้อย อ่าโต
ว่าในใดอีก
กันทวนเนี่ยติ
เฮานั่น เกิดว่าลูกหลานปุ่มห่อจอจีเนาะ มาเกาไก่เอา เข้าเอา เงินเอาคำให้ ยังบ่มักอยู่ยังว่าลูกเคยในนี่นั่นอยู่ เอาโก้ยธรรมชาติเรามักคักลูกเคยเตะลูกสาวเราน่ะ บ่ หีบโลดไปเอาหนานี่คิดไปบ้าท่าแต่มันตีมันตายโลดหนานี่ผัวมันมันเอาไผก็ดี เอาเท่ากันมันตีเอานมกันมันตีมันกินยามามือหนึ่งร้อย มิดพันมิดผลกินมาแล้วมันเตะเมียมันน่ะ
อืม
ที่ไปบ้าในนั้นไอ้มืออื่นนี่นะ
โอ้
บ่แม่นบ้าว่า
มื้ออื่นต้องไปแล้วบ่นี่นะ
บ่แม่นว่านั่นได้เกินมันเบื่อครับ
วิธีแกงหน่อไม้โอ้พี่น้องเอ้ย
อืม
หัว
พอเท่าอัน พวนลุงอันของอายแม่เท่านะก็โอ้ยลูกเคยวันนี้ก็เอาหาให้เนาะเว้ากับบักหลาย ลูกเคยว่าใดลูกเคยอัน
อืม
เตะหลานชาวนั่นก็ใช่มันมักพอเท่านะก็ดี โอ้โห ใช่พอเท่ามักครับ คนก็เบิ่งไปนะกว่าเนาะเฮาหักบ่เรือเฮาแพงบ่เฮาเว้าในใดกับลูกยิงหลานชาวตู ในนั่นในนี่บ่มัก จังซั่นจังซี่ใครล่ะบ่อันนี้ความใดบ่ได้เว้ามานำกันบ่ทันฮอดสิบมื้อมีความเว้าจังซั่นจังซี่เอาโก้ย
อืม
ไปโลดได้เฒ่าเอ้ยหน้าเอ้ย ที่เอามือโลดลูก ชาวเจ้าพวนอันนั้นน่ะ
อืม
มัน ว่าไป คนพี่ชังบัดหน้าบ่ชมชนก
เออตก
แท้จริงก็อยู่น้ำเฮาที่อึดเข้ายากฟ้าไปชัง
อืมปลาแดกพุ่น
จะกินยังก็ได้กิน
อืม
ยังบ่คักอยู่ โธ่มันก็เบิดเท่านั้นแหละคน
โอ้พี่น้องเอ้ย
เขานะมันเขาบ่ได้มักดีนะคนทุกนี้นะ
อืม
มาเบิ่ง
มัก
ปรากฏการณ์เขานะ
มักให้ให้เนาะตุจานเนาะ
เอาแล้วคันให้คันดาวจะตีว่าฉันลูกยิงหลานชาวเขา เขามักแน่นะ
เออตะ
ทำมักเนาะ
ชีวิตจึงตื่นเต้นบ่เขาว่านะ
อืม
ว่าบ่ตุจาน เออตัวสาเหตุอยู่ผู้เดียวเป็นแนวนี้เด้อพี่น้องเอ้ย
อืม
แบบเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเองนี่ก็ยากตื่นมาเฮ็ดนู่นเฮ็ดนี่
มีหยังก็กินไปเนาะ
แม่น เออมีลูกมีเมียมาเราบัดมีซอยกันเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก็ยังไคเนาะตุจาน
โอ้ยค่อยชิเว้าอย่างนี้ก็เมียความแพงเนาะ
อืม
อืม
แพงเมียเฮ้ยตูกะ อยู่ผู้เดียวก็ผู้ผ่านมาแล้วก็บ่ได้ได้เอาเมียมาแล้วก็แพงแล้วเฮ้ย จนว่าเฮ็ดกินก็ตัวเองเฮ็ดให้กิน
อืม
อืม
จักชำไรล่ะ
อืม
ยังบ่พอใจอยู่อยู่โง่เฮ็ดอะไรอีก
ปลาแดก ปลาแดกก็ใส่สองปุกพุ่นเด้อพุ่น
เอาต้องไปพูดมีไปแดกบ่แล้วพูด้
โอ โตมีแต่ปลาแดกพุ่น
สามปีแล้วก็มีหัดจักปุ๊กเจ้าว่านั่นน่ะ
อ
กินชามปีก็ยังบ่เบิด
ืม โอ้
บอกเพียงนั้นปุ๊กอันนี้ปลาแดกใหม่นี่เอามาแต่บ้านลูกชายนี่
อืม
นี่ จำนวนนี่ ปัจจุบันช่องปุ๊ก มีแต่กระปุกปลาแดกบ่เลยนี่
แม่นเบิดเนาะ
มันที่น้อยบ่นี่นี่อันนี้นี่
อ่
ปอโต
มันที่น้อยบ่ใช่กระปุกอันนี้
า
นี่ปลาแดกกันยังใหม่ๆนี่นี่เห็นบ่นี่
อืมอืมอืม
เจ้าเบิ่งดูนี่
อืม
แดงเจ้าพร้อมอยู่นี่ปลาแดกนี่ นี่ไห้นี่ก็ดี ปัจจุบันค่อยได้อึดปลาแดกอึดพยายามเอาโอ้ย